ผมจะต้องหมุนตัวนี้ให้มาอยู่ตรงกลางระหว่าง limit สองตัว นะเบื้องต้นนะก่อนจะใช้เครื่องถ้าผมจำไว้อย่างนี้เฮียก็จดไว้เลยสีแดงสีดำมันอยู่ตำแหน่งซ้ายขวาให้ไล่สีไว้เลยนะจะไม่ผิด
เอาเมจิกดีกว่า
นะ แต่ถ้าหากว่าเฮียย้ายไปอยู่โรงอื่นผมไม่รู้ว่าไฟมันจะสลับเฟสหรือเปล่านะเดี๋ยวมันจะทำให้เกียร์นี่แตกไม่อะไรหรอก
ทำไม
ถ้าถ้าถ้ามันเดินผิดด้านนะถ้ามันเดินผิดด้าน
ได้อยู่
เกียร์ลูกหนึ่งก็
เราไม่ให้เราทำเลยนะ
ตรงนี้ในเบื้องต้นเนี่ยผมต้องเอามือมาล้วงนี้นะนี่เบื้องต้นต้องทำอย่างนี้ก่อนแต่ถ้าเรา ต่อถูกด้านแล้วไม่ใช่ปัญหาเลยใช้ไป ชั่วลูกชั่วหลานเลย <laughs> แต่ว่าเวลาเปลี่ยนปลั๊กไฟใหม่ไปไปโรงอื่นต้องต้องทำใหม่แบบนี้แบบนี้เหมือนกันนะ
หมุนให้ดูว่ามันมาอย่างนี้ไหมหรือเปล่าใช่ไหม
อ่า ใช่ผมต้องหมุนออกไปอย่างนี้ก่อน กลัวมันย้อนถ้ามันย้อนเราเอาไม่ทันไงเกียร์แตกเลยทำอะไรไม่ได้ มันจะดึงแล้วเกียร์แตกเลย คือมันจะมาเตะ limit แล้วมันจะไม่หยุด
ดูดูดูดำด้วยนะเขียนมันมีเมจิกใช่ไหม
ไม่ผมต่อผมต่อตามสายของตามสีของเฮียอยู่แล้ว ดำแดงดำแดงเทาเลย อย่าอย่าอย่าเพิ่งเขียนยังไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า
ถ่ายถ่ายไว้ก่อน
อ่ายังไม่ถูกยังไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
พอแล้ว
ต่อนะ โอเคให้มันอยู่ตำแหน่งระหว่างนี้สองตัวนะตอนนี้มัน limit เลยยังยังเอาทัน คือในเบื้องต้น <coughs> โทษนะที่สับเบรกเกอร์ขึ้นได้ผม อืม เอาขึ้นเลย หนึ่งนี่คือเดินหน้านะครับหนึ่งนี่คือจะเดินไปตามเข็มนาฬิกาเราหันเราอยู่ตำแหน่งนี้ครับลูก control นี้มันจะต้องเดินไปทางนี้ ต้องเดินหน้าแต่ถ้าเดินถอยหลังนี่ผิดเลยถือว่าต่อถือว่าสับต้องสลับสายไฟใหม่ นะทีนี้ในเบื้องต้นเรามาดูฝั่งนี้ฮะ <coughs> ตัวนี้ผมเซ็ตให้เรียบร้อยแล้วนะ ตั้ง power load ตั้งอะไรให้เรียบร้อยพี่เปิดไฟเลยนะปล่อยไฟไฟเข้ามาตรงนี้มันจะจ่ายเข้ามาในใน magnetic แล้ว แล้วไฟจะขึ้นแล้วถ้าเปิดอย่างนี้ นะ ทีนี้ ถ้ามันอยู่ตำแหน่งนี้ในเบื้องต้นถ้าย้ายไปโรงอื่นพี่ก็ต้องทำเหมือนผมทำเลย ถ้ามันย้อนกลับมานี่มันเตะนี่มันจะไม่มันจะดึงโซ่ไปเกียร์มันจะแตกแต่ถ้าไปด้านนู้นมันหยุดนะ แต่ถ้าเนี่ยว่ามันถูกหรือเปล่า อ๋อถูกไม่เป็นไรนี่คือโชคดี หยุดแค่นี่คือถูกแต่ถ้ามันย้อนกลับมานี่
น่ากลัวเลย
มันมันอยู่ที่สายไฟสลับตรงนั้นเฮียถ้ามันถ้ามันย้อนมาปุ๊บผมดึงเบรกเกอร์ลงทันทีเลยผมไปสลับสายไฟสองสองเส้นแค่นั้นเองแค่นี้เองเรื่องของมัน ในจุดจุดสำคัญมันอยู่จุดเดียวใช่ใช่
จุดอันตรายมัน
ทีนี้ถือว่าถือว่าไม่ไม่ผิดพลาดได้นะ ทีนี้เวลาเอากลับเราก็นี่เลย อยากรู้ว่ามันจะเตะไม่หยุดไม่หยุดเอามือจับอย่างนี้มันก็หยุดละ
อ๋อลองเช็คก่อนรันก่อน
อ่าเดี๋ยวเราใช้ตรงนี้แล้วก็เราจะกดเลขหนึ่งแล้วก็เดินหน้าเลย นี่ลองเทสเครื่องกันเลย นี่ถือว่าโอเคแล้ว อ๋อโอเค
โอเคมา
จะดันอะไรทีนี้
กว้างเท่าไหร่หมกว้างเท่าไหร่
จะดันอะไร
เดี๋ยวให้เฮียก็ตั้งให้เลย
ลง
กว้างเท่าไหร่
อ๋อดัดตัวนี้เหรอเดี๋ยวขอดูก่อน มีเดียวนี้ไม่ได้อบนะ ถ้าอบถ้าอบแล้วมันกรอบไม่
อาล่างอาบนก่อนเอาตัวล่าง
นี่คือตัวอย่าง
ตัวบนอาเท่าไหร่
มาโนมาดูก่อนมาดูก่อน
โอเคโอเค ผมว่าอาได้
อันนี้อาร์ สิบห้า อันนี้ อาร์ ยี่สิบ ต้องเอา อาร์ สิบห้า มาใส่
อาอานี้ใช่ไหมอาตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ต้อง R ตรงนี้
โน้น
เครื่องไม่ต้องเอาลูกมาใส่ไป
ลูกโน้น
เหรออ๋ออ๋อเอาตัวนี้เป็นลูกโน้นเหรอตัวนี้อาบนนี่เหรอ
เอาลูก ใช่อันนี้ R บน
อาบน
หรือจะลอง R บน
แล้วลองก่อนลองตัวนี้ก่อนตัวนี้จะใช่
ใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วลองโอเค
R R บนนี่ R ยี่สิบหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
ผมเอา โอเคเนี่ย
อ่ะตัวที่ผมดัดมาแล้วขอมาใส่ก่อนว่ามาทาบอาให้ว่าถูกหรือเปล่านะ อ่ะพี่ใหญ่มาดูอ่ะช่างใหญ่มาดูอาน่าจะได้นะไม่ผิดนะ
อ่า ครับ
เพียงแต่เออมันอยู่ที่ตำแหน่งแค่นั้นเอง
อือฮึ
อาได้ มีแป๊บนี้ไหมเอามาลองก่อนแป๊บเนี่ยเออเอามาสักเม็ดนึงมีไหมแป๊บเจ็ดหูนะ เฮ้ยถ้าสีดำไม่ได้นะ โมมันถ้าถ้าเจ็ดหูมันต้องเจ็ดหูนะพี่จะใหญ่กว่าเจ็ดหูมาใส่ไม่เจอ
งั้นเอาลูมิเนียมเลยครับเอาเอาลูมิเนียมของจริง
อุ้ยมันจะของจะไม่เสียของนะ
นี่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 พี่นี่นี่นี่
ไม่เป็นไรพี่
เฮียนี่นี่นี่
ฮะ
ผมมี
เอาเลยเอาเลย
สต็อกเผื่อไว้
เดี๋ยว
ครับ
ต้องสวยเดี๋ยวนะ
เออ เดี๋ยวผมว่าตัดต่อเชื่อมเอา
test เครื่องใหม่ ต้องเอาท่อใหม่เลย
เดี๋ยวนะ องศาตัวนี้มันจะไม่เข้าไปลึกมาก แรกๆมันจะต้องมีเสียไงเรื่องของเรื่อง ผมไม่อยากให้เสียของไงอ่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเราเข้าใจกันนะ
ครับ เข้าใจตรงกัน
เข้าใจกันนะ
ไม่ได้นะพี่ปล่อยยาวเผื่อมาเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะเสีย
อ๋อ
ถ้าแบบปื๊ดเดี๋ยวมันจะโค้ง
มันมันไม่มันไม่เก้าสิบ
จริงๆพี่ต้องโค้งพี่จะต้องโค้งลงนี้ด้วยใช่ไหม
มันไม่เก้าสิบเป๊ะหรอก
พี่จะต้องโค้งลงนี้แล้วมาโค้งนี่อีกเหรอ
ไม่ตรงนี้ตรงนี้แกต่อเอาไงแกก็
ใช่เดี๋ยวมันต่อเอาเดี๋ยวผม
ดัด เขา
อ๋อพี่
เชื่อมต่อ
ดัดต่อเอา
พี่จะต่ออย่างนั้นเอาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเค
เออ
ผมเชื่อมต่อ
โอเคได้ได้
ขยับอันนี้ใหม่ก่อนไหมแสดงอันนี้ใหม่ก่อนนะ
ฮะ
มันไม่เก้าสิบนะ
มันจะเก้าสิบอ่ะ
เออ มันเกือบเก้าสิบอ่ะไม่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 เก้าสิบเป๊ะ
มันจะทำงานหรือว่าจะดีมือล็อกไว้ก่อนนะเอเมเจนซี่ ตัวนี้ปรับองศานะตัวนี้ไม่ต้องไปปรับมันนะ
เท่าไหร่
พี่เวทเจ็ดร้อยห้าสิบโล
ไม่ถึงไม่ถึง นะ ก็ยังมีนะ
อืม
นะ
แค่นั้นก่อน
โอนมาเลยช่วงนี้กำลังช็อต
เดี๋ยวแบ่งผมแล้วเดี๋ยวแบ่งผมด้วยนะผมมาไกล
เอาผมอยู่ด้วยต้องหาหน้ารอกกันนะ
หารกัน
กำลังช็อตอยู่
นะ
นี่มีลำไยด้วยนะ
นะรอรอ
ไฟเอาขึ้นยัง
พี่พี่เก็บ มา
ไฟเอาขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่ง
หาองศาครับถ้าจะองศาขนาดนี้ก่อน องศามันก็ไม่ได้เก้าสิบนี่หว่านะ
นี่อายี่สิบป่ะ
อืม
ครับอายี่สิบ
เจ็ดห้าศูนย์
ครับเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดเก้าศูนย์ก็ได้
เอาดิอีกสี่สิบโลก็ได้ผมไม่ว่าหรอก
ครับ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 เ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้กี่ตันเนี่ย
จ็ดร้อยห้าสิบโลครับ ไม่พอสิบลำไยไหทองคำคืนนี้
ไม่พอลำไยไหทองคำด้วย
อวย
กูแล้วน้องกูจะหนีโอกันหรือเปล่าเนี่ยที่หายแล้ว เขาไปดูลำไยกันหมด
ก็เห็นพี่ส่งของส่งของกันผมยังผมยังดูว่าพี่จะเอาคนที่ไหนส่งของ
วันนี้งานงิ้วเออ เดี๋ยวกูไปจ้างไหทองคำมาเองที่นี่โรงงานมันไม่ที่หาย อวย เขาจะไปลำไยไหทองคำกันนะพี่ไม่รู้เหรอ วันเนี้ย เออ เอาจริงๆไม่ได้หลอกกันเนี่ย
ลองลอง ลองลองลองดูก่อนนะ
ไอ้เกียวนี้ไม่พอป่ะ เห็นไหม
ลองได้ไม่เป็นไร
นั่นน่าจะไม่พอ อ๋อ
หลบนะคะ หลบนะคะ
องศาพอป่ะ
ใกล้เคียง
ไม่ต้องพอ
เอาลงมาดูที่เว้นทำอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้ไม่เป็นไร
อีกนิดนึง ไปอีกนิดนึง
ไม่พอ
เผื่อมันเด้งกลับ
มันไม่ต้องมีตัวประกบเหรอ
ไม่ต้องก็ได้ ถ้าอาใหญ่ไม่ต้อง
อ๋อก็คือเราเราขยับไอ้ line stop line line stopper ตัวนี้เอา
พี่ พี่เดี๋ยว เดี๋ยว ผมกลัวเหยียบนิ้วนะคนทำงานอยู่แล้วจะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เหยียบมือ
ครับ
ต้องต้องตรง
ขยับตรงนั้นเอาค่ะ
อ๋อ
ต้องตรงครับนะ
จะเอางอมากงอน้อยอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวตั้งตัวนี้ตั้งองศาอย่างเดียวเลยครับ
อืม
ถ้าเราตั้งได้ทีเดียวแล้วเอามาเป็นร้อยตัวก็ดัดแป๊บเดียวแค่นั้นแหละแป๊บเดียวเสร็จ
อืม
ไม่นาน
ปกติแต่ก่อนเราต้องมีตัวประกบด้วยใช่ไหม
อ่าถ้าเรียกพวกไอ้นั่นมีตัวประกอบนะ
ถ้า
ถ้า
ถ้าเป็นลูกถ้าเป็น
อาเล็กนะ
อาเล็ก
ลูกเล็กๆอ่ะต้องมีตัวประกบค่ะ
ถ้าลูกใหญ่ๆไม่ต้องก็ได้
แต่ถ้าอาใหญ่ไม่ต้อง
อาใหญ่ไม่ต้องก็ได้
ตอนนี้เราต้องมีตัวประกบปะอาใหญ่
ประกบครับของเราประกบครับ
ประกบ
ประกอบก็ไม่ประกอบก็ได้เลย
เหยียบกลับก่อน
ทีนี้คำสั่งมันไปเมื่อกี้ต้องให้มันกลับถ้าให้มันกลับนี่คือจะเหยียบปุ๊บมันจะไม่กลับนะเราต้องเอามือกดนี้ไว้ก่อน อย่างเงี้ยนะดูผมนะ
อือฮึ
นี่คือเหยียบสอง เอามือ
อือฮึ
มือมากดดึงอยู่ตัวนี้ต้องกดไว้ก่อนนะ
อือฮึ
กดไว้แล้วก็เหยียบแล้วก็ปล่อยปล่อยเลย เดี๋ยวมันเตะแล้วมันหยุดเองพอไหมแค่นี้เดี๋ยวเอามาดูก่อน เดี๋ยวผมดูให้
เออ อ่ะหน่อย
อีกเข้าไปอีกนิดนึงอ่ะอย่างนี้ไม่ให้เสียนะอย่าให้เสียเดี๋ยวมันเสีย
ยัง
อะไรตัวเสีย ให้ทำเบื้องต้นจะเสียอยู่ท่อนสองท่อน การหาอา
อืม
อันนี้อาอะไรวะเนี่ยเว้ย
ห้าสิบห้า พอไหมแค่นี้
พอแล้ว
นะเผื่อมันเด้งสปริงเนี่ยนะแค่นี้ สปริง อ๋อแบบนี้มีอันนี้เนาะนี่เนี่ย
อันนี้ อาร์ ยี่สิบห้าเนาะ
ใช่ตัวใหญ่ยี่ห้า
ตัวใหญ่ยี่ห้าเห็นตามนั้นเลยตัวใหญ่ผมดัดมาคือตัวนั้นไง ตัวนั้น สนใจไม่อยู่แล้วเราใจอยู่ได้ช่วยเล่ากันได้เนี่ย
อืม
จะ
พี่ใหญ่ถามอยู่เมื่อเช้าแถวนั้นถามหาสมใจดิเป๊ะเลย พี่ใหญ่เมียพี่มน
ต้องกลับ
อ่าอ่าอ่าดีโอ้โหดีเลยอ่าเดี๋ยวผมช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ กดกดแล้วก็ ตัวนี้
วางเลย
อ๋อเนี่ยยังไม่คุ้นต้องต้อง
อ๋อต้องมากดนี่ด้วย
ต้องเบรกอันนั้นเบรก
ต้องกดนี้ให้เพื่อให้มันหยุดเนี่ย
อันนั้นเบรก
เสร็จปุ๊บก็
อ่า ปล่อยเลย เอาเอานี้มาทับองศาดู
มานี่มานี่
เออเดี๋ยวผมดู มันมีอะไรอยู่
ก็เกือบเก้าสิบ
นะ เราเราต้องดูตำแหน่งนี่นะ เอาตัวนี้มาทาบนะ
ได้ไหม
ผมว่าน่าจะได้แล้วเดี๋ยวเอาออกมาก่อน
เอาได้แล้วเดี๋ยวอีกฝั่งนึงแล้วก็กลับได้เลย
อุ๊ยคิด เดี๋ยวนี้เราเราใช้คำสั่งเลย ปล่อยแล้วเดี๋ยวมันไม่เด้งไง
เนี่ยถ้าถ้าตรงนี้มันได้เสร็จตัวส่วนเนี้ยเราเนี้ย mark ขีดไปเลย mark ขีดแล้วก็ทำรหัสตัว A ตัว N ตัว Y ไว้
เอาออกมาเดี๋ยวเอาออกมาก่อน เดี๋ยวนะ พี่พี่ช่วยจับช่วยจับหางให้ผมหน่อย
เป๊ะนะ
อือฮึ
อ่ะเป๊ะไหม
อ่าหน่อย
นิดนิดนึงนิดนึงเดี๋ยว
นิดนึง
ไม่ได้หน่อยนึงหน่อย
นิดนิดนิดนึงเดี๋ยว
ตั้งหน่อย
สักนิดนึงผม